จนสหกรณ์ได้ไปชี้แจงตัวดีไอ้พุ่นน่ะ
โอ้
จึงเป็นบ่เมียเนาะพวกลุงพวก ลุงเปียกนี่เนาะนี่บ่เมียบ่เมียพ่อใหญ่เอ้ย บ่เมียบ่เซาจักเทื่อ สุขภาพแข็งแรงลูกเรียนหนังสือเก่งนะนะเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ด้วยลูกเด้อ
อ่า ให้พอแล้วลูกทำไงสาธุ
โชค
ครับ ที่พี่หวดครับที่พี่หวดลงว่าสัตว์ไปออมสินเขามี
เอานี่ทางนี้ส่งมาพี่ก็ส่งต่อไปออมสินนั่นเนี่ย
จริงไม่จริง
บอ มันเป็นซี่ออมสินเนี่ยมันคือถ้าจะทำแบบเดิมมันมีมีแล้วที่ไม่ไม่ไม่ส่งต้นทั้งส่งส่งดอกนะแต่อันใหม่มีเนี่ยคือตอนแรกถามทั้งนี้ทั้งนี้กับบุรุเลียงก็เลยถามไอ้ปอ
อืม
ปอของ ซีคิวเนี่ยที่ยูไฟนี่เขาเขาบอกว่ามีพี่ทำไมจะมีก็เลยบอกว่าสาขาสาขาส่งเงินว่าเอาพี่มีมีแต่ที่นี่ ใครที่ยังไม่เคยปรับโครงสร้างนี้ใครที่เนี่ยไปคุยเอาคุณจะส่งแต่ดอกหรือคุณจะส่งแต่ต้นกับไปว่าเอาอันนี้มันมีโครงการมีอยู่แล้วตรงนี้ล้านเปอร์เซ็นต์เข้าใจบอกมันมี
อ๋อ ครับ
แต่ว่าไอ้ที่ไม่ไม่ส่งเลยเนี่ยไม่มีแล้ว